បងអើយ อีน้อยก็เมียนครึ่งทายจึงเมียนตักใจ อีกอดยาซอยอีตะบงคลาทม ឆ្នាំមកនេះនៅស៊ីដេឆ្នាំផដេបងស៊ីដយขอบคุณจ้าอาเมะให้ได้ห้าสิบล้านนะแม่เด้อ
ลุงแอบมาเอาอะไรครับ อะไรครับลุง
ขนมฝักบัว
อุ้ยเจอแล้ว <coughs> เราเจอแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานกับกันตึมอยู่นะครับผม แม่ครับสักสองชิ้นได้ไหมครับ เอ๊ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับโอ้ยน่าทานอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแม่
ขนมปากบัวค่ะ
ขนมปากบัว
ภาษาเขมรเรียกว่าขนมโชค มีโชคมีลาภจ้า
อ๋อ ครับผม
เป็นขนมพื้นบ้าน
ไม่เคยไม่เคยกินครับแม่
ค่ะ
อยู่ไหนล่ะ
ผมอยู่เชียงรายครับ
อยู่เชียงราย
ครับผม
เป็นเป็นขนมพื้นบ้านอย่างมีงานเทศกาลเช่นงานแต่งงานบวช
เชียงรายไม่มีบ่แบบนี้เชียงรายไม่มีบ่
ไม่ไม่เคยเห็นครับไม่เคยกิน
เคยเห็นโอ้แถวนี้เขาจะทำเยอะนะแถวสุรินทร์บุรีรัมย์
ขอบคุณครับ ครับครับ อันนี้เขาไว้กินกับกาแฟตอนเช้าไหมหรือว่า
ก็กินได้เหมือนกัน
อ๋อกินได้เหมือนกัน
กินกับกาแฟได้
กาแฟก็ได้ทานเล่นก็ได้จ้ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ นี่เราได้มาแล้วนะร้อนๆเลย แต่ว่า ทำไม เอ้ยโอ้นี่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  กลุ่มแม่บ้านแหมก๋วยจั๊บนะฮะ โดนัท เสนาลินอันนี้ของอ่าช่องอาจารย์หรือเปล่าเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก ชานมอุ้ยเขาให้หรือยังอ่ะ น้ำส้ม ขนมไทย ก๋วยจั๊บเจ๊เล็ก ปอเปี๊ยะโอ้โห ก็ตอนนี้ข้างหน้านู้นก็กำลังสนุกสนานกันอยู่เลยกับอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับกันตึมใช่ไหมฮะน่าจะเป็นกันตึมนะ เมื่อกี้ป้าก็ได้เข้าไปอ่าร่วมสนุกสนานกับอ่า ทีมทีมกันตึมนะฮะนะ นี่ หิวแสงครับหิวแสง ลุงก็แอบไปเอ้า ลุงทำไมลุงได้น้ำส้มอ่ะ โอ้สะดุดสะดุด
ขอให้มีโชคมีลาภ อย่าร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนได้อายเด้อ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแต๋น ชาแนลนะครับผมตอนนี้เราก็ได้อ่าเดินทางนะครับผม มาถึงอ่าสถานที่ จัดงานในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ อ่าเป็นงานพิธีทอดพระป่านะฮะสามัคคีเพื่อการศึกษานะครับผมอ่าภายในงานก็จะมีเสียงดนตรีตลอดทั้งวันนะฮะก็ บางช่วงบางตอนนะก็อาจจะไม่มีเสียงพูดเสียงคุยนะเราก็จะใส่เป็นเพลงใส่เป็นอะไรไปนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะก็อย่าลืมอ่ากดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะเจออ่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมก็กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่นะไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับในวันนี้นะครับผมไป
รนะผมจะติดที่กศนนะฮะ สกรแต่ละอำเภอนะฮะวันนี้ก็ต้องรอกำหนดการตามกำหนดการก็สิบนาฬิกาที่เราจะได้เข้าสู่พิธีการการทอดถวายพระป่าสามัคคีในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวให้พบกับน้องชมพู่นะคุณครูชมพู่จาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ คนสวยจากเมืองสุรินทร์นะฮะ
ค่ะก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะก็จาก สกรอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็เป็นคุณครูที่อำเภอเมืองซึ่งวันนี้นะคะก็มีพลังบุญนะคะที่จะมาช่วยที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขอสินบดีในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะแจ้งกำหนดการนะคะเกี่ยวกับการทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะเพื่อการศึกษาค่ะสร้างอาคารอเนกประสงค์นะคะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
อะไรนะจะไปยุ่งอะไรกับกล้องผมอะ ไปยุ่งอะไรกับกล้องผมอะ
ระดับอำเภอขอสินนรินทร์ค่ะซึ่งในเวลา
ฮะ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็จะเป็นการตั้งองค์ผ้าป่าเพื่อการศึกษาค่ะ
ก็ถ่ายพิธีกรไง ช่องจิโกช่องจิโกฝากดูช่องจิโกด้วยนะ
ณ สกรอำเภอขอสินนรินทร์นะคะลงทะเบียนนะคะก็จะมีการลงทะเบียนอยู่ด้าน
ช่องป้าครับผม ครับ นี่ครับผม
ด้านหน้าเลยนะคะมีคุณครูคนสวยประจำการอยู่แล้วนะคะ
ภาพบรรยากาศเนาะล่าสุดนะฮะ นี
หากท่านผู้มีเกียรตินะคะเดินทางมาที่
่
งานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะมาลงทะเบียนนะคะด้านหน้าได้เลยค่ะค่ะนะคะและก็จะมีนะคะหลังจากที่เราได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ
ขอบคุณยายสมอนนะคะ อ๋อ
และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการแสดงกันตรึมนะคะ
อยากได้ขนมอันนั้นอะ ครับผมโอ้
ศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้แม่นางอรุณรุ้งนะคะ
ก็ อ่า ขวามือนะขวามือของผมนะน่าจะเป็นอืมก็ขวามือของพี่พี เอฟ ซี เหมือนกันเนาะ
แม่ของเสือพาไปนะครับ
ก็เป็นแม่ของพี่เสือนะครับผมที่พี่เสือเขาอ่า ขับมาคอยดูแลอยู่ตลอดเนาะ คราวนี้แม่แม่ก็ได้มีโอกาสมา
ส่วนขาตั้งกล้องนะครับ
พบเจอกับลุงป้านะครับผม
กล้อง ตัวเดียวนะ ผมต้องเอาตัว
วันนี้พี่เสือก็ พาแม่มาด้วยนะฮะ
ทำไมเราเป็นคนนี้อ่ะ
สวัสดีแก้วเอ๋ยมงคล จากสาธุชน ดันดนมาฟ้อนถวาย พ่อเอ๋ยพ่อ ดันดนมาฟ้อนรำ มาเด้อขวัญเอ้ย นำศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมเอ่ยพ่อเอ๋ยประเพณีและวัฒนธรรม ที่ได้น้อมนำรวมกันทำตั้งแต่โบราณ พ่อเอ๋ยพ่อ รวมกันทำตั้งแต่โบราณ เชิบเชิบ จ้า มีแต่คนน่ารักเนาะจ้า นี่แหละกันตรึม กันตรึมมามีมาช้านาน พอเออ กันตรึมมีมาช้านานศิลปะโบรา น ตำนานแห่งอีสานใต้ พ่อเอ๋ยพ่อ ตำนานของอีสานใต้ กันตรึมตำนานอีสานใต้ จ้า เอิงเอิงเอิง ครูอายโอคุณนายครูเอ้ยชาโบ ครูเอ้ยโอใครเอ้ยคุณน้อยชาโบ ก็อะไรโม โจลโมพี่นูพี่นาง ใครเอ้ยโยนมาโจลโมพี่นูพี่นาง ลาแกเอ้ยโนครูเอ้ยก็อะไรโม ใครเอ้ยโยนนะโจลโมพี่นูพี่นาง เออเออเออ เมืองลีงอยสรูลรวยสาขอไม่ได้จังเน่ รวยโอ้ใครเอ้ยสาขอไม่ได้จัง เอาเป็นอารูปเป็นอัง บาดจังรวยก็นงกาย ใครเอ้ยโยนนะบาดจังกรวยก็นงอากาย ลาแกไว้โนกรวยสะขอไม่ได้ละจัง ใครเอ้ยโยนนะ บานจังกรวยก็นงอากาย อ่ะยิ้มหน่อยลูก อ่ะขอเสียงคนน่ารักหน่อยจ้า เจ็บเจ็บ โมเบยปึงปะเลีย มาเด้อขวัญเอ้ย จ้า គ្រូអើយអូថ្លៃវើយច្រាបខ្លាំងឲ្យបនត្រាឬខំខ្មោចតាកើតអុយម៉ែវើយបានធ្វើយាយតាអើយតាកើតអុយម៉ែវើយបានធ្វើយាយតាកែវអើយណគ្រូអើយកើតអុយខ្មោចតាថ្លៃអើយយោនណាកើតអុយម៉ែវើយបានធ្វើយាយតាហៀតយ៉ាងចំហៀតយាយអើអើខោខាងគូអូគ្រូអើយណាឬខោខាងដៃណែគ្រូអើយអូថ្លៃអើយណាឬខោខាងដៃអាកើតអុយបានធ្វើយាយម៉ាត់ក្របីម៉ែវើយម៉ាត់តាគូថ្លៃអើយយោនណាម៉ាត់។